สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว นี่นะครับ อะแดปเตอร์ waterborne นะครับ มาจากอเมริกาเนาะเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูก่อน เปิดเลยครับ นี่ตัวกล่องสวยงามครับ เห็นไหม waterborne ภายในกล่องให้อะไรมาบ้างนะครับ สติกเกอร์ 2 อัน waterborne อีก 2 อันนะครับ ในกล่อง ประมาณนี้นะครับ มีอะไรให้บ้างเนาะ มีน็อตนี่ 1 ชุดนะครับ กับ 2 ชุดที่เป็นหัวเกลียวอย่างนี้นะดูหน้ากล้องเห็นไหมหัวเกลียว เป็นหัวเกลียวอย่างนี้นะ 2 ชุด เอาไว้ใส่กับ truck เราเนาะ แล้วก็มีเป็นหัวนูนอย่างนี้ เกลียวนูนนะครับ อีก 1 ชุด แล้วก็หัว 6 แฉกนะครับ 6 หรือ 8 6 แฉกนะครับ ตัวอะแดปเตอร์นี่เลยครับ มาเท่านี้นะครับ เรามาดูที่ชิ้นหน้าก่อนเนาะ ชิ้นหน้านี่เห็นไหม เป็น น่าจะเป็น งานแบบหล่อนะครับ หล่อขึ้นชิ้นมาเนาะ แข็งแรงครับ ใช้ได้เลย มีการเลเซอร์ waterborne เข้ามาเห็นไหม และไอ้ตัวนี้มันทำอะไรได้นะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมันเอาไว้ แปลงสเก็ตปกติเลย สเก็ตได้ทุกยี่ห้อเนาะ ทุกแบบ ไม่ว่าจะเป็น longboard เป็น surf หรือจะเป็น cruiser เป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราแปลงได้หมดนะครับ เพื่อที่ให้มันห้อยตัวแบบ surf คือโยกได้เห็นไหม โยกแบบ surf ได้เนาะ ด้านหน้ามันจะไวครับ ตัวนี้ไม่มีสปริงอะไรต้อง ขันหรืออะไรนะครับ สิ่งที่ต้อง ปรับได้ก็มีแค่ตัวหน้าครับ นี่ตัวน็อตนี่ แต่อย่าคลายมากนะครับ เพราะคลายมากเนี่ย มันจะ โยกเยกเห็นไหมครับ พอมันโยกเยกปุ๊บเนี่ย มันจะไปบีบกับลูกปืนตรงนี้ ทำให้ลูกปืนเนี่ยมีสิทธิ์แตกได้ครับ เพราะฉะนั้นคลายพอประมาณเนาะ เหมือนล้อครับ ไม่ต้องคลายเยอะ มันมี bushing อยู่แล้วที่จะคอยดึงกลับ เห็นไหมครับ นี่ครับตัวหน้า ส่วนตัวหลังนี่ก็เป็นตัวเสริมขึ้นมาให้มัน เท่ากันเนาะ เราไม่ต้องไป ใส่ยางรอง truck หรืออะไรครับ เพื่อให้มันสูงขึ้น เพราะไอ้ตัวนี้มัน ทำให้สูงมาพอดีกันอยู่แล้วเห็นไหม เราเทียบด้านนี้เนาะ มันจะสูงขึ้นมาพอดีกัน ทีเนี้ยตัวเนี้ยเขาก็ทำให้มันโยกห้อยตัวได้อีกครับ เพิ่มองศาการบิดเข้าไปอีก ทำให้ feel แบบ เหมือนอยู่บนคลื่นนะเนาะโคลงเคลงโคลงเคลงไม่มีอะไรมั่นคงนะครับ นี่ตัวอะแดปเตอร์มีแค่นี้ครับ แล้วมันใช้ยังไงล่ะ คำถาม เลยอันนี้คือแผ่นสเก็ตบอร์ดปกติเนาะ อันนี้เป็นแผ่นที่ผมใช้ไปแล้ว ลายไม่ค่อยสวยหรอก วิธีการก็คือเอามันมาแปะอย่างนี้ครับ นี่ รูน็อตมันจะตรงกันเลย แปะหัวแปะท้ายนะครับ แปะหัวแปะท้าย ซื้อแค่ตัวนี้จบไหม ยังไม่จบนะครับ เราจะต้องมี truck ปกติอยู่แล้วที่ไม่ใช่ truck surf นะ เอามาใส่ข้างบนอีกทีหนึ่ง ตัวนี้เป็นแค่ตัวแปลงเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีล้อไม่ได้มีอะไร ซื้อไปบางคนเข้าใจ เอ้ย เอาไปแล้วเล่นได้เลยไหม ยังนะครับ มันแค่แปลงเฉยๆเนาะ เดี๋ยวให้ดูว่าถ้าแปลงแล้วมันเป็นยังไง ผมขออนุญาตเก็บของก่อนนะ นี่ครับ แปลงแล้ว อันนี้ เราแปลงกับแผ่น Decathlon เนาะ ที่เป็น cruiser นะครับ เรา truck cruiser มาใส่ เห็นไหมนี่มันก็จะเป็นแบบนี้โยกได้นะครับ ด้านล่างก็ เห็นไหมโยกขึ้นไปได้อีก จากที่โยกอย่างนี้ได้แล้ว มี bushing เข้าไปโยกเข้าไปอีกนะครับ feel มันก็จะคล้ายๆ surf เนาะ แต่เนี่ยเล่นดีเลยทีเดียวแหละ ใส่เข้าไปแล้วแบบสู้ตัวแพงๆได้เลย ในความคิดเห็นผมนะ ก็ประมาณนี้ครับ ราคาก็ขายกันทั่วไปครับ 4-5 พันนะครับ แล้วแต่ร้านเนาะ หาซื้อมาใส่ได้ครับ จะไปแปลงใส่โอสคูอะไรก็ได้ จุดเด่นน่าจะคือ truck เนี่ยเราไม่ต้อง fix ว่าเราจะเอาตัวไหน เลือกได้เลยครับ จะสีส้ม สีชมพู สีเขียว สีอะไรก็ได้ โอ้ มีขายทั่วไปครับ ใส่เป็น truck ของสเก็ตเนาะ มันก็จะต่ำลงมาอีกหน่อย แต่ถ้าใส่ truck cruiser เนี่ย เห็นไหมว่าบอร์ดมันจะสูง ผมนี่ไม่ต้องใส่ยางรองเลยฮะ สูงขึ้นมาเลยเห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้ครับ ไม่ต้องใส่ยางรองเลย แล้วก็ ข้อเสียครับ ข้อเสียน่าจะเป็นตรงที่ว่า มันค่อนข้างสูงเนาะ ยิ่งถ้าเราใส่ truck cruiser เข้าไปเนี่ย ยิ่งสูงเข้าไปอีก พอสูงปุ๊บมันก็ยืนรู้สึกว่ามัน โยกได้เยอะไปเราก็จะรู้สึกไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเล่นไปสักพักก็เดี๋ยวก็จะชินครับ ส่วนที่ผมเห็นก็ทั่วไปครับก็ maintenance เหมือนปกติครับ มีลูกปืนต้องเปลี่ยนเนาะ ตามระยะมันแค่นั้นครับ แล้วก็ตรงหัวยาง bushing เขาก็มีอะไหล่ขายนะ ของ Waterborne เขามีอะไหล่ขายอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับ หาได้ทุกชิ้นนะครับ ก็ผมต้องขอจบการรีวิวเท่านี้นะครับ ไงฝากด้วยนะครับ Waterborne นะครับ ใส่ได้กับทุกสเก็ตครับ ได้ feel surf แน่นอน ขอบคุณนะครับ